ย่านลำลูกกาคลอง5จะมีร้านนมลับๆอยู่ร้านหนึ่งที่เป็นของดีระดับงานคราฟต์เลย พวกซอสต่างๆที่เขาใช้ราดก็คือเป็นของที่ทำเองแบบโฮมเมด ใครที่กำลังหาร้านนมอร่อยๆในย่านนี้ผมแนะนำเลยครับ ชื่อร้านว่าอบอุ่น ตัวร้านเขาจะตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง5นะครับในตลาดแสงอารีตรงนี้เลย การตกแต่งของที่ร้านคือน่ารักมากๆมินิมอลบรรยากาศดีรับลมเย็นๆ ที่สำคัญเมนูราคาดีมากเริ่มต้นที่ 20 บาท อย่างพวกซอสต่างๆที่ใช้ราดก็คือเป็นของโฮมเมดนะครับทำเองหมดเลย มาครับทุกคนเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นใดขอเปิดด้วยเมนูปังสังขยาใบเตย ตัวสังขยาคือดีมากเลยทุกคนมันจะมีความหวานความหอมกำลังดี รสชาตินี่ถือว่าอร่อยเลย อีกตัวที่ไม่ควรพลาดคือปังสังขยาน้ำตาลโตนดเราใช้เป็นน้ำตาลโตนดเมืองเพชรแท้ๆตัวขึ้นชื่อ หรือว่าจะเป็นปังซอสนมโฮมเมดอัลมอนด์ตัวนี้ก็คือห้ามพลาดเหมือนกันเขาจะราดซอสนมมาให้แบบฉ่ำๆตามด้วยอัลมอนด์สไลด์อย่างคือลงตัวมากอยากเบิ้ลอีกสักชิ้น จากนั้นไปต่อด้วยเมนูเครื่องดื่มตัวแรกที่สั่งมาเป็นโกโก้ปั่นบวก mix cereal รสชาติเข้มข้นบวกกับความนัวนมโคตรดี อีกตัวที่สั่งมาเป็นโอริโอนมสดปั่นเพิ่มวิปนี่แหละคือร้านนมที่ตามหาราคาเป็นมิตรรสชาติอร่อย หรือใครที่เป็นสายปังเย็นที่นี่เขาก็มีเหมือนกันครับ เครื่องที่ให้มาก็คือเยอะจริง ๆ ส่วนตัวเกล็ดนมก็คือมีความปุยนุ่นมีความเบา เท่านั้นยังไม่พอที่นี่ไม่ได้มีแต่เมนูขนมหวานนะครับเขายังมีเมนูพวกอาหารต่างๆ ด้วยไม่ว่าจะเป็นข้าวยำหมูทอดแล้วดูความน่ากินดูสีสันดูความแซ่บโอ้โห ปิดท้ายด้วยดับเบิลเบอร์เกอร์หมูชีสชิ้นใหญ่ๆ ให้มาไส้แน่นๆ หมูของเขาคือชิ้นเบิ่มๆซอสใส่มาให้ฉ่ำๆไม่มีห่วงเครื่องเลยใครหาร้านอร่อยๆในย่านลำลูกกาคลอง5แนะนำเลยครับ